บอกเลยนะ
ของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยน้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
แจ่มจันนะจ๊ะพิมพ์ใจหม่องไหนแล้วก็ทั่วพันพื้นไฟของไล่แหลกลานนาไฟนาไฟแล้วพัวพันลายเดลุกขึ้น
ไอ้นี่มันโรคจิต
จากหัวเราสาวนักเรียนมอ
แม่หายังใจกว่าสาวๆนักเรียนมา
โอ้หนอไอคือต่ออาจอจันสาวแม่ห่างคนงามคำ
เฮ้ย เอวหน่อยเอวหน่อยเอวหน่อย
เคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาก็เกินแล้วนางเอ้ยเคยไปเคยฟังก็พอว่าเป็นตาคาหากไอห้ามใจไว้ก็บ่ฟังแม่น้องเอ้ยไอ้หวังเสยแม่ห่างคนไทย
โอ้
สบายใจไม่ได้ชิดไกลได้พูดได้คุยว้าวสวยสวยแม่โชมมาทูละก็หูเลยเนาะเนื้อเย็นเลยถ้าเป็นแม่ห่างก็บ่ได้ห่างคือกระทอสงการจะคงมากพอตัวปีนี้เนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสงนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างแล้วก็สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตาถึงมีลาที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ข้าเมยโออาสาวแม่ห้างนางมีดำมีดีอีลีเดอร์โซปาการนานปีคือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงจ้า จ้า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 โดนไงมาไล่คนก็ตามสั่งมันบ่พังก็สร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อย่าความชีวีกลับไปห่างกันแล้วไม่อยากไปช่วยเพื่อนบ้างหรือไงเราอะ
โห
เลวจริงๆเลย
ไม่ยอม
ไม่ไปช่วยเพื่อนแล้วมั้งอะ
กูไม่เห็นไปดูหมอลำนะกูหรอก
อยากเลยอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างแล้วก็สาวตะกลมเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตาถึงมีลาที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ปัญหา อยู่นั่นแหละ อาเมยโออาสาวแม่ห้างอานางมีดำมีดีอีลีเดอโซปาการนั่นปีคือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงเจาะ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 โดนไงมาไล่คนก็ตามสั่งมันบ่พังก็สร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อย่าความชีวี กับแม่ห้างกันแล้ว
ไม่ใหญ่ระวังตัวด้วยนะ เป็นห่วงอีมะยมดีกว่าดู
อารามพบทเจอแล้วหมดฉบับดูหรือนี่นางก็กราบพลังเกียรติ
หนีไป
อารมณ์ความใคร่มันตึงเครียด หน้ากับรังเกียจนะออกจริง
นี่
นี่มา
ไม่มีใครช่วยแล้ว
เอิญมา น้องมา นี่ชอบลีลาแบบไหน หรือชอบจังหวะหรือละไว้ หรือชอบลวดลายวินลิง
คุณพระ
ถ้าให้พี่เสียบน้องจะเงียบเสียงถ้าให้พี่เสียบน้องจะเงียบเสียง เอวนะพี่แดง กว่าเตียงสปริงมาเป็นเมียพวกฉันเถอะ ฮะ
ไม่เป็นไรเหลืออีกตัว เอ้เฮ้เอ้เฮ้
มานี่แล้วมาเป็นเมียฉันเถอะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ยแบกกูไปด้วย
กูช่วยช่วยมึงก่อนไหมเนี่ย
เจ็บขา เฮ้ยไอ้ควิดไปไหน
ใครใครทำอะไรครับ
เฮ้ย
มีอะไรเฮ้ย
เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
หน้ามืด
มึงทำอะไร
เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
อุ่น แมงมุมตัวนี้ไข่บวมเลย คุณ
มันการไข่แมงมุม
เป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยมึงเป็นใคร
เว้ย
เออเป็นใครมาขวางหน้า
กูไม่ช่วยมันแล้วแม่งกัดไข่แมงมุม เฮ้ยลุกมา อีนางโอ้ มันยิงลุกยากโอ้โหตูดมึงกูลากกินแกงฟักทองแล้ว
โอ้โห
นางพี่ช่วยนาง
นี่
นี่เป๋
โอ้โหเรียกใครเป๋วะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียกเพื่อนกูดีๆเรียกเพื่อนกู
อะไรอะไร
ใจเย็นใจเย็นกัน
ดีๆ
โอ้พิการยังเก่งอีก
ไอ้เป๋ได้ไง
แหม
ดูนะ
โอ้โห
อย่านะเว้ย นี่น้องชาย
ว่ายังไงพี่ชาย
นี่มันเรื่องราวอะไรกันเนี่ยฮะถึงได้ปลุกปั้มทำอนาจารผู้หญิงมาเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
ชุดแดงน่ะเมียผมตัวอีกสองตัวนู้นเมียไอตัวนี้
เมียฉันเอง
เอ้า
ไม่ใช่
นี่มันเรื่องของผัวเมียเขานี่
เออมายุ่งเรื่องครอบครัวทำไมวะไอ้อ้วน
ผัวเมีย
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ ฉันเนี่ยไม่ใช่เมียเขาเขาต่างหากที่ไล่ปั้มพวกฉันมา
เออ
ใช่จริง
อ๋อ
เอานี่
ต้องจัดการให้ฉันด้วยนะ
โสดนี่พวกคุณทั้งสามคนโสดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
นี่สวยยังกับนางฟ้าแบบคุณยังไม่มีผัวเลยเนี่ย
เออ เออ
ไม่มี
จริงหรือเปล่า
โสดใช่ไหมครับ
อุ้ยโสดค่ะโสดจริงๆ
อ๋อ ผมก็ ผมก็ไม่
ได้ได้หมดฉันสดชื่น
ว้าว
ผมก็ไม่แปลกใจแล้วครับทำไมถึงโสด
ทำไมล่ะคะ
ก็ผมเห็นแล้วไงครับ
เห็นแล้วเหรอ
นี่รูปหล่อ
นี่ นี่น้องชายพี่ไม่อยากมีเรื่องวันนี้ไม่อยากเตะคนเพราะฉะนั้นกลับไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากให้มึงเตะเตะกูหน่อยวันนี้
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยวันนี้กูไม่สู้ใครดอกเด้อเพราะเพราะว่ามันถึงฤดูวางไข่กูแล้ว
ทำไมล่ะ
ไอ้มาตูม
เอ้ย
นี่มึงเป็นอะไรตัวอะไรเนี่ย
แมงมุม
แมงมุม
เอ้ยแมงมุมที่ไหนเขานั่งท่านี้ แมงมุมเขาอยู่ท่าไหน
มันถึงฤดูวางไข่ไง
แมงมุมเขาอยู่กับหัว
กับหัวโอ้
หัวเราะอะไรกู
โอ้ย คนพิการยังเก่งอีก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้ม
เดี๋ยวโอ้ยไข่ล่างหลังกูจะไหล
แม่เอากล้องลงก่อนแม่
จัดการมันเถอะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเขาไปไหนนะ ไอ้มะกรูด
มะกรูด ไอ้อ้วน
เฮ้ย
โอ้เรียกไอ้อ้วนหัน
อะไรวะ ไอ้พวกมึงทั้งสองคน พวกมึงเนี่ยถ้าไม่รักตัวกลัวตายเนี่ยถอยไปดีกว่าเว้ย
คนอย่างพวกกูเนี่ยมาถึงถิ่นสุรินทร์แล้วไม่ได้รักตัวกลัวตายมึงต่างหากถ้าหากกลัวตายถอยไปซะไอ้จ่อย
มึงเก่งจริงมึงก็เข้ามาสิวะ
มา เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้ตั้งหลัก
เอาแล้วฮะ
ไอ้นัทพล มึงบ้ากามไม่แผ่ว
เมื่อไรมึงจะถูกวะเนี่ย
ทำไม
บอกไม่ฟังใช่ไหม ดาวร้ายนัทพล
นี่คนนี้นัทพล
บ้ากามไม่แผ่วมึงด้วย ไอ้แก้วไอ้กาม
ทำไม
นิสัยมึงแย่ แล้วระยำ กูสุดจะช้ำร้อยช้ำ
เดี๋ยวจะข่มขืนเพชรแท้ด้วยแม่คอยดูเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเนี่ย
มึงมาด้วยกันมึงมาด้วยกัน
เอาหมด
อย่าคิดเบี่ยงบายวันนี้ขอบอกฟังไว้นะไอ้คอศอกมา
โอ้โหไปว่าเขา
ชีพพวกมึงจะพังไอ้นางกำพร้า
โอ้โหพวกเดียวกันดู
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในฝั่งนี้
มึงอยู่ทางไหน
โอ้โห
ไม่อยากโดนด่าเหรอ
เห็นด่ามาสักขนาดนี้
มึงจะ ทะเล ใจร้าง
ขอเอ่ยคำนาม ทำนองวันนี้รุ่นน้ องไม่มี
จัดการมันเลยเพื่อน
จะเก่งแค่ไหน ในวันนี้
ดูลีลามันแม่
นี่กูจะ นี่ขยี้ไม่ยัง เดี๋ยวกูนึกแป๊บนึง
นี่พวกมึงคนไหนไอ้ข้อศอกหมาคนไหนไอ้หนังกระพร้าเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะขยี้ ไม่ยัง ไม่ถึงเดือนสิบสองใหญ่น้องคำซาคงอยากเป็นมากระมัง
ปากดี
โอ้นี่หมาเดือนสิบสองเลยเนี่ย
คำลงพวกมึงเนี่ยจำยากนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงอย่ามาสากินเข้ามาแต่เพลงแท้ๆอย่าเข้ามาต่อยทั้งน้ำต่อแล้วมึงต้องเสพน้ำตามึงต้องเล็ดฮะลินฮะลัง
ตกใจ โอ้โห เสียงหวานเหลือเกินกูจะฆ่ามึงลงไหมเนี่ย
บ่ทันได้ฟันกันพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าได้ครับพี่
หน้าตาเหมือนพวกโอเปร่า
อารมณ์มันหลุด
น้องครับกำลังมวนครับพี่น้องครับ
อะไรก็ฉุดไม่อยู่